เชิญท่านชนกจันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต2จากพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแบบไม่ลงมติค่ะ มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของดิฉันฝากคำถามมาถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรีโดยผ่านท่านประธานสภาค่ะและดิฉันก็มั่นใจค่ะว่าคำถามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายก็จะมีอีกหลายคนในประเทศไทย ต้องการถามเช่นกันค่ะ ประเทศไทยของเราค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรมมาตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะจากข้อมูลสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรพบว่าเกษตรกรไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีขอสไลด์ด้วยนะคะ จำนวนเกษตรกรปี 2558 ค่ะมีประมาณ 6,500,000 ครัวเรือนค่ะปี 2559 6,800,000 ครัวเรือนค่ะปี 2560 ประมาณ 7 ล้านครัวเรือนค่ะปี 2561 7,200,000 ครัวเรือนค่ะปี 2562 ประมาณ 7,500,000 ครัวเรือนและปี 2563 8 ล้านครัวเรือนค่ะ และมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนเกษตรกรนั้นเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทำนา จำนวนเกษตรกรที่ทำนาปีในปีเพาะปลูก 2558/2559 ประมาณ 3,700,000 ครัวเรือนค่ะ ปีเพาะปลูก 2560 ถึง 2561 ประมาณ 4 ล้านครัวเรือนค่ะและปี 2562/2563 ประมาณ 4,400,000 ครัวเรือนจากตัวเลขที่เพื่อนสมาชิกเห็นนะคะ ปี 2563 นั้นมีจำนวนเกษตรกร 8 ล้านครัวเรือนเกินครึ่งหนึ่งค่ะเป็นเกษตรกรที่ปลูกนาที่ปลูกข้าวทำนาถึง 4,400,000 ครัวเรือนค่ะ เป็นโจทย์ของประเทศไทยผู้นำประเทศย่อมรู้ดีค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจของประชาชนปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่พฤษภาคม 2557 บริหารประเทศยาวนานต่อเนื่องมา 5 ปีประชาชนสิ้นหวังหมดหวังไม่สามารถคาดหวังได้เลยค่ะว่านโยบายด้านเกษตรของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวประชาชนใช้ชีวิตแบบสิ้นหวังไปวันๆแต่ก็มีเรื่องให้ตื่นตระหนกเป็นระยะระยะกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดและลงมือทำค่ะไม่ว่าจะคิดเก็บภาษีหมาแมวบ้างออกกฎหมายเก็บภาษีกับพี่น้องประชาชนที่นั่งท้ายรถกระบะบ้าง ราคายางพาราตกต่ำ พลเอกประยุทธ์แทนที่จะเอายางไปเล่ขายกลับสั่งให้พี่น้องประชาชนนั้นตัดยางพาราค่ะยางพาราปลูกมา 7-8 ปีกว่าจะกรีดยางได้นะคะต่อมาค่ะเมื่อวันที่ เมื่อเดือนมีนาคมปี 2562 ค่ะ พรรคที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เสนอนโยบายในการเลือกตั้งในการหาเสียงในครานั้นว่าข้าวหอมมะลิต้องมีราคากิโลกรัมละ 18,000 บาทต่อตันค่ะข้าวเจ้า 12,000 บาทต่อตันค่ะอ้อย 1,000 บาทต่อตันค่ะยางพารา 65 บาทต่อกิโลปาล์ม 5 บาทต่อกิโลมันสำปะหลัง 3 บาทต่อกิโลค่ะค่าแรงขั้นต่ำ 400 ถึง 425 บาทจบอาชีวะมีเงินเดือนทันที 18,000 บาทค่ะจบปริญญาตรีมีเงินเดือนทันที 20,000 บาทค่ะนโยบายมารดาประชารัฐบ้างเบี้ยเลี้ยงชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะพักหนี้กองทุนหมู่บ้าน 4 ปีตั้งกองทุนพลังประชารัฐหมู่บ้านละ 2 ล้านบาทค่ะ ในที่สุดค่ะพลเอกประยุทธ์ได้กลับมาสืบทอดอำนาจเผด็จการเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างน้อยพี่น้องประชาชนก็มีความหวังค่ะว่าพรรคที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมีนโยบายที่จะสามารถลงมือทำได้ในเร็ววัน แต่พี่น้องประชาชนค่ะรอคอยเข้าปีที่ 6 ของการบริหารประเทศก็แล้วปีที่ 7 ก็แล้วค่ะนี่เข้าปีที่ 8 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบริหารประเทศ ประชาชนต้องสิ้นหวังหมดหวังกับรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งหนึ่งเพราะทุกนโยบายที่พรรคสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นไม่สามารถลงมือทำได้เลย นโยบายที่หาเสียงไว้ทำไม่ได้ไม่พอนะคะราคาสินค้าการเกษตรกลับยิ่งตกต่ำต้นทุนการผลิตสูงขึ้นซ้ำเติมด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนก็แพงด้วยเช่นกันพี่น้องประชาชนได้กล่าวว่าสินค้าแพงค่าแรงถูกบ้างราคาข้าวเปลือกถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างดิฉันมีคลิปมาฝากท่านนายกรัฐมนตรีโดยผ่านท่านประธานสภาขอคลิปด้วยค่ะ
ข้าวทันได้กิโลละ5 บาทนี่ มันก็บ่คุ้มค่าแล้วค่ะ ขาดทุนแต่อยู่บ้านเลยล่ะว่าต้องไปไสดอก แต่มาม่าก็ซองละ6 บาท7 บาท10 บาทขึ้นไปปลากระป๋องก็20 บาทขึ้นไปอย่างหน่อยก็15 บาทก็บ่แซ่บซ้ำบัดนี้ข้าวเฮากิโลหนึ่ง ได้4 บาท5 บาทโอ้ยเห็นกินแต่ข้าวก็บ่ได้เนาะก็ต้องซื้อกลับอีกก็ลำบากอยู่ค่ะ
อ่ะลองไปฟังคุณพี่สมวงเขาบ่นให้ฟังหน่อยฮะ
อยากให้นายกล่ะค่ะเบิ่งว่าชาวนาของเฮาเนี่ย เฮาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเนี่ยของสิ่งอื่นเขาคือขึ้นได้ เขาเฮากินวันหนึ่ง3 เวลาเป็นหยังคือขึ้นให้เฮาบ่ได้ถ้าราคาตกต่ำอย่างสมมุติว่าหนี้ 2-3 หมื่นขายก็บ่ได้เพราะหมื่นมันสิไปใส่หนี้ได้จังไดค่ะแบบนี้ล่ะค่ะที่ว่าเฮาขายแค่ราคา6 บาทเฮาก็ได้แค่ 7-8 พันเฮาเป็นหนี้อยู่20,000ปีนี้เฮาก็ใส่หนี้บ่พอไหมค่ะ ก็นั่นล่ะค่ะเฮาก็อยากให้เพิ่นว่า ขะเทิบราคาขึ้นให้เฮาแน่
คำถามแรกค่ะที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายและคิดว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศฝากถามท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานสภาว่าทำไมข้าวที่คนไทยทานวันละ3เวลาถึงมีราคาถูกขึ้นราคาให้พวกเขาไม่ได้แต่ทำไมราคาปุ๋ยราคาน้ำมันเชื้อเพลิงราคาน้ำมันพืชราคาน้ำปลาปลากระป๋องแก๊สหุงต้มเนื้อหมูถึงขึ้นราคาได้ค่ะดิฉันไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมประเทศไทยของเราจึงกลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลกเมื่อปี 2561 เพราะการเมืองเอื้อประโยชน์ต่อในทุนเช่นนี้เองรวยกระจุกจนกระจายค่ะ มาดูกันว่าค่ะว่าทำไมประชาชนถึงสิ้นหวังและหมดหวังกับรัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดิฉันขอยกตัวอย่างในเคสของราคาข้าวนะคะตัวอย่างของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนายชื่อนายปีวรรณศรีอายุ 69 ปีค่ะเป็นเกษตรกรบ้านแสนสำราญหมู่ 4 ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นตัวอย่างการเพาะปลูกนาปีประจำปี 2564 ค่ะ ต้นทุนการทำนาของเกษตรกรในปีนี้นะคะมีต้นทุนการทำนา 1 ค่าเมล็ดพันธุ์600 บาท 2 ค่ารถไถ600 บาทค่ะ 3 ค่าปุ๋ยเคมี 1,500 บาท 4 ค่าบริการสูบน้ำ 1,000 บาท 5 ค่าแรงงานถอนกล้าปักดำ500 บาท 6 ค่าเกี่ยว600 บาทและ 7 ค่ะค่าขนส่งนำข้าวไปขายอีกเที่ยวละ800 บาท รวมค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนการผลิตต่อไร่ของนายปีนะคะรวมแล้ว 5,600 บาทนี่ยังไม่รวมค่าความเสี่ยงนะคะที่ไม่รู้ว่าราคาปุ๋ยจะขึ้นอีกหรือไม่ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่นะคะ ส่วนในปีเนี่ยค่ะนำข้าวเนี้ยค่ะไปขายให้กับพ่อค้าคนกลางหรือโรงสีในฤดูการเพาะปลูกเมื่อปี 2564 เป็นข้าวเหนียวกข หักค่าความชื้นสิ่งปลอมปนในข้าวแล้วเขาได้รับค่า ข้าวกิโลกรัมละ 5 บาทโดยเฉลี่ยแล้ว 1 ไร่เนี่ยค่ะสามารถปลูกข้าวได้ประมาณ400 กิโล400 คูณ 5 เพราะฉะนั้นในปีเนี่ยมีรายได้จากการจำหน่ายข้าวเนี่ย 2,000 บาทค่ะแต่ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 3,600 แล้วเพราะฉะนั้นนะคะ 5,600 แล้วเพราะฉะนั้นค่ะในปีขาดทุนทันทีไร่ละ 3,600 บาทค่ะ ฤดูการเพาะปลูกนี้ในปีทำนา 10 ไร่นะคะเพราะฉะนั้นในปีขาดทุนในฤดูกาลนี้ 36,000 บาทค่ะ การแก้ไขปัญหาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในตอนนี้คือนำนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลมาลงมือทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นการประกันราคาข้าวค่ะ ที่หลายคนเรียกว่าขายข้าวเปลือกได้เงินเข้ากระเป๋าซ้ายได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลนั้นเข้ากระเป๋าขวา คำถามที่2ที่พี่น้องประชาชนฝากถามท่านประยุทธ์จันทร์โอชาโดยผ่านท่านประธานสภาว่า นโยบายประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้เอื้อประโยชน์แก่นายทุนหรือไม่ เพราะรัฐตั้งราคาขายเอาไว้ค่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อค้าคนกลางหรือโรงสีจะตั้งราคารับซื้อเท่ากับที่ราคารัฐบาลรับประกันค่ะ แต่ดิฉันยอมรับนะคะว่านโยบายนี้ประชาชนได้ประโยชน์จริงถึงแม้ว่าจะเป็นแบบมีเงื่อนไขก็ตามเงินเข้ากระเป๋าซ้ายจากที่พี่น้องประชาชนขายข้าวเปลือกเอาไปใช้ได้ทันทีแต่เงินเข้ากระเป๋าขวาสิคะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะชดเชยต้องไปกู้หนี้ยืมสินกว่าจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลก็นำไปจ่ายค่าดอกเบี้ยของนายทุนพอดีค่ะ เราพูดเรื่องของพลเอกประยุทธ์มา8ปีแล้วนะคะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนการปฏิวัติรัฐประหารก่อนที่เราจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะว่าพี่น้องประชาชนคนไทยของเรากินอยู่อย่างไรย้อนกลับไปเมื่อรัฐบาล20ปีที่แล้วค่ะเขามีหลักคิดมีนโยบายในการบริหารประเทศแถลงในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะเป็นนโยบายที่พูดแล้วลงมือทำ20กว่าปีที่แล้วเขาทำกันยังไงค่ะ เมื่อปี 2554 ค่ะโดยการนำของท่านทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งแบบสง่างามเป็นยุคที่ราคาสินค้าการเกษตรเฟื่องฟูถึงขีดสุดค่ะ อดดิฉันค่ะอดพูดถึงราคายางพาราก้อนที่จังหวัดหนองคายของดิฉันไม่ได้ในปีนั้นเองราคายางก้อนตกกิโลกรัมละถึง80 บาทพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี มีบ้านหลังโตมีเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือ สิ่งที่เกิดในวันนั้น20 ปีผ่านมาก็ยังเป็นประจักษ์พยานให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานึกภาพไม่ออกว่าต้อง ดิฉันแนะนำให้กลับไปสอบถามข้อเท็จจริงและไปเยี่ยมไปสอบถามพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายของดิฉันได้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นจริงหรือไม่นะคะ ส่วนนโยบายเกี่ยวกับการเกษตรการปลูกข้าวนั้นผู้นำรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีในตอนนั้นตระหนักค่ะว่าอาชีพหลักของประชาชนคนไทยคืออาชีพเกษตรกรรัฐบาลค่ะบูรณาการนโยบายหลายนโยบายร่วมกัน หลายกระทรวงเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถลืมตาอ้าปากได้ นโยบายพักชำระหนี้ค่ะพักหนี้เก่าไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังในการหารายได้ใหม่นโยบายจำนำข้าวค่ะพี่น้องประชาชนมีข้าวเท่าไหร่ก็จะสามารถได้รับเงินก้อนกลับไปนโยบายกองทุนหมู่บ้านค่ะประชาชนสามารถนำเงินลงทุนนี้ไปประกอบอาชีพได้นโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคประชาชนไม่ต้องกังวลในเรื่องเจ็บป่วยค่ะเพราะทุกโรคจ่ายแค่30 บาทนโยบาย1ตำบล1ทุนค่ะ เด็กเรียนเก่งในต่างจังหวัดมีโอกาสได้เรียนหนังสือไกลถึงต่างประเทศค่ะและก็อีกหลายนโยบายไม่ว่าจะหวยบนดินรถคันแรกบ้านหลังแรกประชาชนสามารถวางแผนชีวิตมีเงินใช้หนี้จนมีเงินเหลือเก็บออมถึงแม้ว่าทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะกล่าวหาว่าเป็นนโยบายประชานิยมบ้างบางนโยบายทุจริตบ้างแต่เคยฟังเสียงของพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะว่ามันดีกับพวกเขายังไงค่ะ ดิฉันเปรียบเทียบให้เห็นว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วโดยผู้นำประเทศในตอนนั้นพูดแล้วลงมือทำและทำสำเร็จค่ะผ่านมา 20 ปีแทนที่ประเทศไทยจะเจริญขึ้นประเทศไทยกลับถอยหลังค่ะเศรษฐกิจถดถอยยิ่งเป็นข้อที่พิสูจน์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ยึดอำนาจพี่น้องประชาชนโดยการปฏิวัติรัฐประหารนั้นบริหารประเทศมาเกือบ 8 ปีทำไม่ได้ค่ะคิดไม่เป็น พูดแล้วไม่ทำค่ะเมื่อกี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาชี้แจงในสภาผู้แทนอันทรงเกียรติแห่งนี้ว่าจะให้ผมทำยังไงจะให้ผมทำยังไงดิฉันค่ะในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยแนะนำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกหรือยุบสภาคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับท่านต่อไป